เมืองไซยบุรีวันที่ 8 สิงหาคม 2566 นะครับ โอ้ฝนตก ฝนตก ไม่ยอมหยุดเลยนะครับตกตกหยุดหยุด ตกทั้งวันทั้งคืน หนีจากหลวงพระบางมาก็ยังมาเจอที่ไซยะนี่อีกนะฮะ ฝนตกดีจริงๆเลยนะครับ มันเป็นช่วงหน้ามรสุมนะฮะโดยเฉพาะลาวเหนือนี่หนักนะครับแต่ว่าภาคเหนือของไทยก็หนักเหมือนกันนะเพราะว่า พายุมันเข้าที่ทางพม่านะครับทางอันดามันนะฮะ นี่ก็ สายหมอกจัดเต็มนะครับพอฝนหยุดตกนะมันก็สวยอย่างเงี้ยสวยอย่างหนึ่งนะครับ แต่มันก็มัวมัวฮะท้องฟ้า มัวมัว ทุกวันนี้ไซยะนั้นรถเยอะนะฮะรถเยอะขึ้น พอสมควรนะแต่ก่อนมันไม่เยอะขนาดนี้นะครับ แถวๆนี้เป็นตลาดใหม่นะครับ อยากให้ดูนะฮะ ตลาด คือตลาดแลงแล้วก็ตลาดเช้าอยู่ใกล้ๆกันนี่แหละครับอยู่โซนเดียวกันนะครับ แต่นี้มันเป็นตลาดจีนนะ จริงๆมันน่าจะมีหลายตลาดนะครับ จริงๆมันน่าจะมีหลายตลาดอะแต่ผมรู้จักแต่ตลาดนี้นะฮะ <laughs> อีกที่นี่ผมไม่แน่ใจว่ามันอยู่ตรงไหนนะครับ ภูซางนะครับโอ้หมอกเต็มเลยนะฮะ ขาย ดอกไม้ วันนี้วันศีลนะ มื้อนี้วันศีลบ่ หรือว่ามื้ออื่น มื้ออื่น <laughs> สวยจริงๆนะฮะ เดี๋ยว แล้วเดินเข้าไปนี่ดีกว่านะฮะ ศูนย์การค้า ฮาวหุ้นลาวนะครับ เป็นตลาดจีนนะครับ ตรงจุดนี้นะฮะ ผมมาครั้งแรกคือ 7 ปีที่แล้วนะ7 กว่าปีก่อนนะครับ ตลาดไม่ได้ใหญ่อย่างนี้นะครับ ทุกวันนี้บริเวณนี้กลายเป็น ศูนย์กลางการค้าของแขวงไซยบุรีของเมืองไซยบุรีนะครับ แต่ชั้นสองมันยังว่างๆนะ มีตูดขายอยู่นั่นเนี่ย ปิ้ง
ตัวเองยังบ่เปิดกล้องหมู่เบิ่งหน้าเบิ่งตาแดก็ยังเห็นเวียงจันทน์คือกันก็
ตลาดแลงนะครับ ให้ดูบรรยากาศนะครับ
นี่
ตลาดแลง
ขายขนมนี่เด้แม่มีเด้
แม่ค้าก็กำลังไลฟ์สดคือกัน
เป็นสะดา ฮะ เป็นสะดา
วันฝนตก
ตอนนี้นึกอ่ะ
มีอาหารนะฮะ
ย่างไปหนึ่งก็ตลาดเตานะ ย่างไปก็ได้
บรรยากาศตลาดไซยะบุรี <laughs> มัน เหมือนไม่มีคนนะเนี่ยวันเนี้ย อุ้ย น้ำ คนน้อย มัน นี่นะฮะ เจิ่งนองไปด้วยน้ำนะฮะ <laughs> อ๋อทางโซนนี้จะมีผักขายอยู่ แต่พอมันมีไอ้นี่มันไม่น่าเดินเท่าไหร่อะ มันมีไอ้นี่บุบมุงนะฮะ มันดูไม่น่าเดินเท่าไหร่ เพราะว่ามีมุงอย่างนี้นะครับ แต่ถ้าตลาดเช้ามันจะไม่มีมุง แต่มันก็จะเจอฝน แฉะมากเลยนะฮะ โอ้ เห็ดเผาะก็มีนะ เห็ดเผาะ กล้วย ทางนี้จะเป็นผักนะฮะ โอ้ ทางโซนนี้มีของขายหลายอยู่เนี่ย พวกผักนะฮะ ผักนะฮะ ตลาดแลง ตลาดเช้าอยู่อีกที่หนึ่งนะฮะ บรรยากาศตลาดแลง จริงๆ ตลาดนี้คือเขาขายทั้งวันนั่นแหละครับ แต่ตลาดเช้าโน้นนะฮะ วางแบกับดินคือตรงโน้นนะฮะ เดี๋ยวพรุ่งนี้เช้าผมจะลองเดินดูนะครับ ให้ดูบรรยากาศ ตลาดจีนนะครับ เฮ้ย สองพี่น้องนี่คือแบบขับรถแบบชิวๆมากเลย ผมตอนเที่ยงนะ ผมกินส้มตำปิ้งไก่ ปิ้งหมูไปนะครับ โอ้โห จัดเต็มเลย แซ่บขนาดเลยนะครับ อิ่มอยู่เลยเนี่ย คือตอนนี้ยังอิ่มอยู่เลย มันค่อนข้างที่จะแฉะหน่อยนะฮะ ให้ดูตลาด พอฝนตกมันก็จะแฉะๆหน่อยนะครับ ไซยะนี่เป็นเมืองที่อุดมสมบูรณ์นะครับ พืชผักอุดมสมบูรณ์ พืชผักเยอะนะครับ และยิ่งช่วงหน้าหนาวนี่แบบจะ โอ้โห ไอ้นั่นมากเลยนะครับ ไม่มีปลา ไม่มีปลาน้ำโขงขาย เพราะว่าน้ำมันนองอย่างนี้ไม่มีใครไปหาปลานะครับ ไม่มีปลาน้ำโขง มีแต่ผัก เรียกโซนนี้ว่าโซนตลาดจีนนะครับ บ้านศรีมงคลนะครับ เมืองไซยะบุรีนะฮะ น่าจะคึกคักที่สุดแล้วนะครับ ในบริเวณเมืองไซยะบุรีนี้นะครับ เดี๋ยวจะลองกินไอ้พริกกี้บีนี่ดูนะฮะ เห็นมีขายเยอะมากในลาวนะ เดี๋ยวลองดูว่ามันเป็นยังไงนะครับ พริกกี้บี ดูนะครับ อ๋อ ใส่หมูเนาะ <laughs> ไปใส่ก็เห็นนะ ก็เลยลอง อยากลองเบิ่ง <laughs> พริกกี้บี ขายดีบ่ล่ะ รู้สึกว่าเขาขายดีนะ ได้ไปยืนแอบยืนเบิ่งหานะ จอบเบิ่งหานะ พอได้ขายบ่ อ๋อ แล้วก็เอาหมูใส่ข้างใน <laughs> อ๋อ มีซอส แล้วก็มีผักนะครับ จริงๆก็แนวแซนด์วิชนั่นแหละครับ แต่ทำแบบขนมปังให้มันแห้งๆหน่อยอะไรอย่างเงี้ยนะฮะ ตรงนี้ตอนเย็นๆก็จะมีพวก ปิ้งพวก เขาเรียกว่าอะไรอ่ะมาล่าพวกจุ่มอะตรงนี้ข้างหน้าเนี่ยนะครับร้านข้างหน้าเนี่ยลูกค้าเขาเยอะนะฮะร้านข้างหน้าเนี่ยนะครับ มีเขาเรียกว่าอะไรอีกนะ ตะกิดตะกิดอ่ะ เขาเรียกว่าขนมอะไรนะ โอ้ยผมก็ลืมละ นะไม่รู้ว่าเรียกขนมอะไรไม่รู้ไม่ค่อยได้กินไงก็เลยมันไม่ค่อยได้นั่น นะฮะ ฝนก็ ปรอยๆนะฮะ บรรยากาศไซยบุรียามแลงนะครับ ร้านอาหารนี้ก็ขาย กะเพราข้าวผัดอะไรอย่างเงี้ยนะครับ